สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมั่งฟาร์มเช่นเคย วันนี้มาชมเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์ม
ของฟาร์ม
มั่งฟาร์มนะครับนี่เจ้าของฟาร์มมั่งฟาร์ม พามาชมงัว มั่งฟาร์มจะเอาหญ้ากิน
ได้กิน
หญ้าให้งัวกินนะครับหญ้า เลี้ยงงัวมากี่ปีแล้วครับ
เลี้ยงมา30 ปีแล้วครับ
30 ปีแล้ว กำไรดีไหมครับกำไร
กำไรดีก็อยู่ได้
พออยู่ได้เนาะ
กำไรดีงัวแม่พันธุ์
งัวแม่พันธุ์นี่งัวแม่พันธุ์นะครับงัวแม่พันธุ์
นี่ลูกของแม่พันธุ์เนี่ยลูกมัน
อ๋อนี่ลูกมัน
ลูกผสม
ครับ
งัว6 เดือน
งัว6 เดือน
6 เดือน
อันนี้
ราคา ตัวละ20,000 กว่า
ตัวไหนครับตัวไหน20,000 กว่า
นี่ตัวนี้20,000 กว่า
อ๋อตัวนี้ 20,000 กว่า
ตัวนั้น 27,000
ตัวนี้27,000
เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้
ตัวนี้ไงตัวนี้งัวงาม
ตัวนี้หัวงาม ตัวนี้31,000
ตัวนี้เปิดจะใส่ เปิดราคาเท่าไหร่
ตัวนี้31,000
ตอนนี้31,000ลักษณะเป็นไงลักษณะ
ลักษณะงัวแบบบามัน
ประมาณ
แบบบามันลูกผสม
อ๋อประมาณ
เรียบร้อย
ติดโบสด้วย
ติด
ติดโบสดา
บดด้วย
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวดู ตัวละ31,000
31,000เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆโอ้โบสหนังหนา สวย
ดูตัวนี้ดูไอ้พ่อไอ้ตัวขุนขายอันนี้ ไปดูไอ้ตัวลาย
มีงอขุนขายด้วย
ตัวขุนขาย
ขุนขายดา
ตัวขุนขาย
อ๋อเสียงอะไรเนี่ยเสียงมาดา
มาถึงมาเนี่ย
มีมาพ่อ
ที่มาพร้อมมา
<laughs> ตัวนี้ซื้อมาจากบาทนี่ครับ
ตัวนี้ซื้อมาแล้ว27,000
นี่ซื้อมา27,000
ราคาก็30,000ก็จะปล่อยกัน
อ๋อตัวนี้จะปล่อย30,000
30,000แต่ยังเนี่ยยังไม่เต็มเสียเสียอะไร
รอเนี่ยเตรียมขาย30,000
30,000
นี่ตัวข้างในนี่เพิ่งไป ซื้อมาจากตลาดนัด ตัวนี้บาร์มันครับแต่ไม่ใช่สีแดง ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นี่
นั่นซื้อมา16
ตอนนี้ซื้อมา 16,000 นะครับ 16,000
6,000 6,000 เราย่ากิน ทีนี้ซื้อจากตลาดนัดน้ำมันน้อย
อ๋อตอนนั้นน้อย
น้ำมันน้อยซื้อมาเป็นแม่พันธุ์
แม่พัน
เป็นแม่พันธุ์ มาซื้อมา12,000มากับเมีย
มาก็มี
ไปดูมาอีก
มั่งฟาร์มนะครับมั่งฟาร์ม
เดี๋ยวจะมา
นี่เจ้าของมั่งฟาร์มตัวจริง
ให้ยากิน ให้ยากินกันเด้อ อาหารอาหารยาก
มีวัวอยู่ นู่น ต้นนู้นเราเอาไปกินดิ
กินเนี้ย เดี๋ยวเอาอยู่ไหน เอาให้มาก่อน ทีนี้เอาถ่ายมาให้
มานี่เลี้ยงไว้ทำไมมานี่
มาก็เลี้ยงไว้ เดี๋ยวจะไปเป็นพ่อพันธุ์นึงกันเลย
อ๋อเลี้ยงพอพันธุ์ที่ผสมมาก
พ่อพันธุ์ผสมมาขาย
อ๋อ
มีทุกอย่างหมดเลยนะ
มานี่เลี้ยงยากไหม
มาเลี้ยงไม่ยากดอกล่ามมั้ง
ลาม
เดี๋ยวลองเลย
เออ
เอาถ่ายไม่แกเปิดมุง
นี่นะครับมา
แกเปิดมุงให้ดู
ก็มี
แกเปิดมุงให้ดูที่เราตรงนี้ได้ถ่ายที่ได้เห็นได้ชัด
เออ